สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 2 กรกฎาคม 2024 นะครับ อรุณสวัสดิ์ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฟุตบอลยูโร 2024 รอบ 16 ทีมสุดท้าย คู่นี้เป็นคู่ที่ 5 และคู่ที่ 6 นะครับ ก็หมายความว่าจะได้ทีมเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเพิ่มอีก 2 ทีมเป็น 6 ทีมนะครับ เมื่อคืนเป็นการพบกันระหว่างฝรั่งเศสและก็เบลเยียมนะครับ คู่แรกนะครับ 5 ทุ่มนะครับ ฝรั่งเศสก็สามารถ ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยการชนะเบลเยียมไปได้1-0นะครับ คู่ดึกนะครับ คู่ที่ 2 โปรตุเกสพบกับสโลวีเนียนะครับ ตี 2นะครับเมื่อคืนนี้โปรตุเกส ต้องเล่นถึงฎีกาครับ จึงสามารถ เอาชนะสโลวีเนียไปได้ด้วยการดวลจุดโทษนะครับก็ผลปรากฏว่าโปรตุเกสแม่นกว่าครับ ชนะไป3-0นะครับ จริงๆแล้วโปรตุเกสได้จุดโทษด้วยครับโรนัลโดยิงไม่เข้านะครับ แต่ก็เข้ารอบ ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเรียบร้อยนะครับมาดูคืนนี้ครับ คืนนี้ 5 ทุ่มครับคู่แรกโรมาเนียจะพบกับ กังหันลม สีส้มกังหัน ทีมกังแดนกังหันลมโอ้ ขออภัยนะครับติดที่ขัด โรมาเนียพบกับเนเธอร์แลนด์นะครับ อัศวินสีส้มนะครับอัศวินสีส้ม คู่ที่2นะครับ ตี 2นะครับออสเตรียพบกับตุรกีนะครับ ติดตามรับชมกันได้นะครับ ย้อนมาดูเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ฟุตบอล U16 ปีชิงแชมป์อาเซียน แหม ทีมนี้ดูดีมีอนาคตนะครับใจสู้ใจนักสู้จริงๆเลยครับ เอาชนะเวียดนามไปได้2-1แหมวิ่งช่วยกัน แบบน่าชมเชยครับชมเชยน้องๆมันนะครับ น้องๆเขา เล่นดีครับแล้วก็ ชอบเพราะว่าใจนักสู้แล้วก็ช่วยกันนะครับไม่มีท้อไม่มีถอยถึงแม้ว่าจะโดนนำแล้วก็ ยังไล่บุก ตะลุมบอลสู้ได้อย่างน่าชมเชยแล้วก็สามารถ ยิงมาได้คืน2ประตูนะครับชนะเวียดนามไป2-1เข้าไปชิงชนะเลิศกับออสเตรเลียนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวอาจจะทำขึ้นมาไว้นะครับ ก็ออสเตรเลียในชนะอินโดนีเซียไป5-3นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับทั้งฟุตบอลยูโรแล้วก็ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็โคปาอเมริกาก็กำลังเข้มงวดเข้ามา แล้วครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ